สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านสวยๆ ราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญเทพเจ้าด่านขุนทดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญกูผู้ชนะนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ และรุ่นนี้ออกที่จันทบุรีนะครับ สายเมืองจันทร์นะนะครับ ออกวัดทับไทรนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพสวยนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะ อายุพระ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ เกจิดังเมืองโคราชนะครับ แต่ออกถึงจันทบุรีเลยนะนะครับ หลวงพ่อดังมากๆนะ ยุคปีสามกว่านะครับ นี่เห็นไหม ฟอนต์นี่คมชัดนะ หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อนั่งยองแบบนี้นะนะครับ หน้าตาชัดเจนแบบนี้นะ นูนเด่นนะครับ โค้ดตัวอุนะครับ รุ่นกูผู้ชนะนะครับ สวยๆทองๆแบบนี้นะ ใครสนใจนะครับ องค์นี้แบ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง รับประกันแท้นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ออกวัดทับไทรนะ ปีสามเจ็ดนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่